เครื่องยนต์เครื่องยนต์ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเดิมแม้แต่ชิ้นเดียว หมายความว่าเสื้อสูบปกติจะเป็นเสื้อสูบ ศูนย์ห้า ยู ผมก็เบิกเป็นเสื้อสูบ เอ็น วัน ก็คือ ยี่สิบสี่ ยู ใส่แทน เบิกเสื้อแล้ว ไส้ในเป็นลูกก้านข้อ เอช เค เอส สองจุดแปด ก็คือเครื่อง สองพันแปด มันจะมี step หนึ่ง step สอง อันนี้คือ step สอง แล้ว ส่วนฝาสูบเนี่ยรายละเอียดเยอะมาก แต่คือสปริงวาล์ว รีเทนเนอร์ ไกด์วาล์วทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนหมด แล้วก็ cam เป็น cam เอช เค ไอเสีย ส่วน ไอ ดี ก็เป็น เอช เค เหมือนกัน แต่ว่าเป็น V-cam ละ ก็จะมีแยก step อีกว่า ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็อันนี้ก็เป็น V-cam step สองแล้ว
กี่ม้าครับ
เท่าที่เทอร์โบทำได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ torque อยู่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ boost อยู่บาร์เจ็ดครับ character อาร์ บี เนี่ยมันตอบสนองช้าในระดับหนึ่ง กว่า boost เขาจะมา ผมก็ขี้โกงคือหนึ่งผมขยายความจุให้เครื่องใหญ่ขึ้น ผมซื้อเทอร์โบ bolt-on นับเป็น bolt-on นะ เป็น bolt-on ที่ ติดเร็วที่สุดเท่าที่จะหาได้
ของอะไรพี่
เอช เค จี ที สาม อาร์ เอส แล้วก็ cam เนี่ยผมก็ใช้ V-cam เพราะว่า V-cam มันหน้าที่เหมือน วี วี ที ไอ อะครับ ก็คือผมพยายามช่วยมันทุกอย่างจนสุดท้ายเนี่ย torque มันเยอะมาก cam กระดิกได้อะเรียกว่า cam กระดิกได้ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็เทอร์โบก็ ที่เป็น bolt-on ขันน็อตใส่ได้เลยก็เร็วที่สุดเท่าที่จะหาได้ละ
เหล่าอสูรกายก็อดซิลล่าที่มารวมตัวอยู่ในเสื้อของเลสแวร์ด้วยเนื้อผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์หนานุ่มใส่สบาย สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจเลสแวร์
ผมปิงครับ เป็นแอดมิน Skyline อาร์ สามสิบสอง ครับไทยแลนด์สมัยก่อนเล่น อาร์ เอ็กซ์ แปด ครับ แล้วก็มาซื้อเป็น สามเจ็ดศูนย์ แซด แล้วพอเรามาใช้ สามเจ็ดศูนย์ แซด ปุ๊บ แล้วมาวิ่งกับเพื่อนๆเนี่ย โดน อี เค เก้า สวน แล้วก็เลยหารถที่จะเอาไปวิ่งกับเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยขาย สามเจ็ดศูนย์ แซด แล้วก็มาซื้อ สามสิบสอง เลย แต่ตอนนั้นได้มาก็เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วถือว่าแพงผมซื้อมา สองล้านห้า แล้วก็มาทำเพิ่มอีก แล้วก็ไม่มีอะไรเดิมแล้วครับ ก็คือเปลี่ยนหมดเลย ตั้งแต่สภาพ สองล้านห้า ตอนนั้นคือเป็นรถรุ่นพี่อย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ใช้ละเราก็เลยตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่า สามสิบสอง มันจะดีไม่ดีเพียงแต่ว่า สามสิบสอง มันเป็นรถในฝันสมัยก่อนเคยเห็นคนอื่นขับแล้วเราไม่มีเงินซื้อแล้วเรารู้สึกว่าเราเราอินกับ สามสิบสอง มากกว่า สามสิบสี่ อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นยุคที่เรายังไม่มีเงินพอ สามสิบสี่เนี่ยถามว่าดีไหมดีดีมากเลยล่ะแต่ว่ามันอยู่ในยุคที่เราสามารถซื้อมันได้ละเราเลยยังไม่อินเท่าไหร่ก็เลยสนใจ สามสิบสอง หรือ สามสิบสอง ครับ
ราคาตอนนั้นสามสองถูกหรือแพงกว่าสามสี่ที่พี่ไปเจอมาใน
ถูกกว่าเยอะสมัยก่อน
ภาพนี้
สามสิบสอง อยู่ล้านกว่าบาทล้านล้านสี่ล้านห้าล้านหกแล้วแต่แต่ว่าของผมเนี่ย ตอนนั้นซื้อก็ถือว่าติดดอยแล้ว ก็คือซื้อสองล้านห้าถือว่าติดดอยครับแต่ว่าตอนนั้นชอบจริงๆก็เลยซื้อ
สภาพที่มาทีแรกเป็นไงพี่
เป็นรถ restore มาเพียงแต่ว่า restore มาใส่ของเท่าที่จำเป็นมีล้อมีเบรกมีนู่นนี่นิดหน่อยเครื่องไม่ได้ทำแล้วเราก็รื้อทำใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยสามปีที่ทำรถคันนี้ขึ้นมาเจ็บมาเยอะประสบการณ์ชีวิตล้วนๆเครื่องระเบิดคา dyno ไอ้นู่นไอ้นั่นมีปัญหาชาร์ปละลงครับเวลาสมัยก่อนนะเครื่องตัวก่อนแรกๆเลยเพราะเราไม่รู้เราก็เหมือนคลำไปเรื่อยครับจนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผ่านเวลาสามปีพอเจอเจอช่างเจอเนื้อคู่ที่ใช่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้รถมันค่อยๆดีขึ้นวิ่งดีครับดันดีเป็นรถที่ขับสนุกมาก คันหนึ่งในในความคิดผมคือให้มันตอบสนองเร็วกว่านี้ ยากมากแล้วนี่คือเร็วที่สุดเท่าที่ผมคิดว่าจะทำได้แล้ว
ในห้องเครื่องโมอะไรเพิ่มอีกพี่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีคลัตช์มีคลัตช์มีเกียร์ เกียร์ โอ เอส คลัตช์ เอ ที เอส เป็นคลัตช์คาร์บอนสามแผ่น แล้วก็ไปโมคลัตช์ให้นิ่มถ้าคนขับไม่ชินกับรถคันนี้มันจะเหมือนคลัตช์หายไปเลยครับคือมันกดฟึดแล้วมันหายไปเลยแต่ถามว่าขับได้ไหมขับดีขับไปต่างจังหวัดขับได้ปกติถ้าคนชินแล้วอะไรเงี้ยครับส่วนอย่างอื่นก็คือรายละเอียดความสวยงามเครื่องละผมเคยรวมๆเล่นๆน่ะ ถ้าถ้าเปิดฝากระโปรงมาแล้วนับเป็นจำนวนจำนวนดีดเป็นเงินน่ะเปิดมาน่าจะประมาณสองล้านถึงสองล้านกว่าอินเตอร์ก็เป็นเกรดี้หม้อน้ำ เอ อาร์ ซี เป็นหลอดนอนแล้วไม่ใช่หลอดตั้งอะไรอย่างเงี้ยส่วนไทเทเนียมก็คือพี่แจ็ควีเจเป็นคนทำเครื่องนี้ทำที่แจ็ควีเจทำที่แจ็ควีเจอยู่ปีครึ่งเฉพาะเครื่องอย่างเดียว
ตอนนี้คือพอใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมว่าผมให้ร้อยผมว่าผมให้ร้อยแล้วรถคันนี้ step จบมาประมาณสองปีแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรก็ขับได้ปกติไปไหนมาไหนได้ปกติความร้อนปกติแอร์เปิดได้รอบไม่ตก ทุกอย่างปกติครับขับเหมือนรถบ้านเลย
นั่นนี่คือพี่
ลายเซ็นนี้เหรอรถคันนี้ใช้ฝากระโปรงเนี่ยฝากระโปรงยี่ห้อ Top Secret ครับจริงๆฝากระโปรงคาร์บอนของ Top Secret มีซีรีส์เดียวก็คือที่ขายตามท้องตลาดเปิดเว็บมาเจอเลยราคาก็ หกเจ็ดหมื่นแล้วแต่แต่ฝาเนี้ยเป็นฝาที่สโมกี้นากาตะคือเจ้าของ Top Secret เขาสร้างรถมาคันหนึ่งเป็น อาร์ สามสิบสอง เคยมาในออโต้ซาลอนด้วยเป็น อาร์ สามสิบสอง วางเครื่อง อาร์ สามสิบห้า ทุกอย่างเป็น อาร์ สามสิบห้า เกียร์ อาร์ สามสิบห้า เครื่อง อาร์ สามสิบห้า ทุกอย่าง อาร์ สามสิบห้า หมดเลยแต่อยู่ในกระดอง อาร์ สามสิบสอง แล้วเขาเอาฝากระโปรง สามสิบสอง เนี่ยเอาโหนก อาร์ สามสิบห้า มาใส่ก็คือมองเข้าไปเนี่ยเราเห็นเป็นสามสิบสองแต่เป็นโหนก อาร์ สามสิบห้า เหมือนบานนี้เลยแล้วเราก็พยายามหา contact เพื่อจะไปติดต่อเขาว่าเราอยากได้ซึ่งไม่มีใครซื้อได้เลยครับจนมีรุ่นพี่คนหนึ่งเราก็ไปขอเขาบอกพี่พี่รู้จักคนนี้ไหมรู้จักอะไรนี่ไหมบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะไปออโต้ซาลอนปีนี้ญี่ปุ่น พี่จะไปคุยให้แล้วเขาไปขอจริงๆแล้วสโมกกี้นากาตะเขาสุดท้ายเขาก็ยอม ทำให้ครับในระยะเวลาสองปีที่ผมอยากได้ เขาก็ทำให้บานนี้เป็นบานที่สองในโลกไม่มีอีกแล้ว
เป็นชิ้นต่อชิ้น
ถูกต้องสร้างมาเพื่อจริงๆสร้างมาเพื่อลด production ของเขา แต่เราอะอยากได้ว่าผมอยากได้ฝาเนี้ย ทำให้หน่อยได้ไหม เงินไทยรวมส่งมาแล้วน่าประมาณสองแสนกว่าบาท เลยบอกพี่เขาว่าพี่ผมกลัวว่าคนอื่นคิดว่าก๊อปเหมือนแบบเฮ้ยให้เรามาทำกันเองหรือเปล่า หรือแบบอยากเห็นแล้วมาทำกันเองไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายแล้วก็เลยบอกว่าเอองั้นรบกวนให้สโมกี้นากาตะเนี่ยเซ็นได้ไหมเขาก็เซ็นมาให้เขารับรองว่าอันเนี้ยของจริงก็เลยได้มาครับไม่มีแล้วใช่คันแรกอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็คันนี้เลยมีแค่นั้นครับคือภูมิใจอย่างหนึ่งคอนโซลมันไม่ใช่เป็นของ rare อะไรมากมายแต่คอนโซลใหม่ในโลกใบนี้หาแทบไม่ได้แล้วผมหาคอนโซลใหม่อยู่สามปี จนสุดท้ายผมได้คอนโซลนี้มา โดยการก็นั่งเฝ้า นั่งเฝ้ายาฮู จนสุดท้ายก็เจอคอนโซลใหม่ที่ใหม่จริงๆใหม่ที่แบบในชีวิตผมเล่นสามสองมาไม่เคยเห็นคอนโซลไหนที่เป็นฟองน้ำสีขาวอะปกติจะเป็นสีครีมอันเนี้ยได้มาคือขาวเลยแต่ตอนได้มาสักประมาณโอ้โหสองแสนกว่าบาทเหมือนกันเฉพาะนวมคอนโซล
อืม มีคนเคาะสู้พี่กระจุยเลยเด็กงั้น
ใช่ผมกดตายเลยอะ
อ่า
ผมกดไม่รู้อะสู้ตายอะเอาจนได้อะเพราะมันหาไม่มีแล้วครับเขาเริ่มเหรออุ้ยเริ่มถูก
อ่า
เริ่มขำๆเลยเริ่มแบบหกเจ็ดหมื่นเยนอะไรเงี้ยตอนที่ผมสู้ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดแสนเยนได้มั้งรวมค่าส่งรวมอะไรมาภูมิใจครับไม่มีแล้วคอนโซลจริงๆที่เป็นคอนโซลใหม่มันต้องด้านมันไม่เงาเวลาล้างรถทุกครั้งจะบอกว่าอย่าเคลือบอย่ายุ่ง อยู่เฉยๆเอาผ้าธรรมดาเช็ดห้ามเอาอะไรไปเคลือบมันถ้าเงาเมื่อไหร่ปุ๊บอะมันจะดูไม่เหมือนใหม่ละเบาะจริงๆในเมืองไทยน่าจะมีน่าจะประมาณสักห้าคู่เบาะจริงๆอ่ะมันเป็นเบาะโอโมริ Factory โอโมริ Factory ก็คือนิสโมนี่แหละเบาะเนี้ยคือส่งหุ้มที่โอโมริเราเอาเบาะ อาร์ สามสอง ของเราเองเบาะหน้าเบาะหลังอันแผงประตูสี่บานส่งให้ที่โรงงานให้เขาไปหุ้มให้เสร็จแล้วหุ้มเสร็จปุ๊บส่งกลับมาเมืองไทยประมาณแสนแปดกว่าเฉพาะค่าหุ้มอย่างเดียวไม่รวมเบาะไม่รวมอะไรทุกอย่างเป็นอุปกรณ์เราเว้นหนังที่ไปทำผมทำมี shortcut โอเคเรารู้ว่าเราต้องเสียค่าขนส่งแน่ผมให้คนที่ญี่ปุ่นไปซื้อเลยไปซื้อเบาะชุดหนึ่งซื้อแผงประตูมาชุดหนึ่งแล้วส่งเข้าเลยผมตัด shortcut ในการที่จะต้องส่งเบาะจากเมืองไทยไปนู่นได้หนึ่งขั้นก็จะ save ตังค์ไปแล้วพอทำเสร็จค่อยส่งกลับมาไม่งั้นเราก็จะโดนค่าส่งสองต่อก็ก็ไม่คุ้มครับอะไรเงี้ยรถคันนี้ผมน่าจะเป็นคันเดียวที่หางไม่เหมือนชาวบ้านคือถ้าดูธรรมดาจะไม่รู้แต่จริงๆแล้วหางผมจะสูงกว่าคนอื่นเขาปกติหางก็จะเป็นหางปกติวางอยู่กับฝากระโปรงแต่ของผมเนี่ยมันจะมีฐานรองขึ้นมาหนึ่งชั้นหางผมจะสูงกว่าปกติเขาซึ่งตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วผมยังอยากหาซื้ออยู่มีเพื่อนหลายคนอยากได้แต่ว่าเลิกทำไปแล้ววันหนึ่งเคยคิดครับว่าจะถอดแล้วทำแบบซะเพราะมันไม่ไม่เหลือแล้วคือมันเป็นโรงงานเล็กๆมันเป็นโรงงานทำคาร์บอนทำไฟเบอร์เล็กๆของญี่ปุ่น แล้วเหมือนพอทำมาสักพักหนึ่งแล้วเขาเหมือนเขาเลิกทำก็เลยไม่มีแล้วรถคันนี้ อะไรที่เบิกใหม่ได้เบิกทั้งหมด แม้แต่น็อตตัวก็เบิกอะไรที่เบิกไม่ได้หรือเลิกผลิตไปแล้วก็จะพยายามหารถหาสิ่งที่สภาพดีที่สุด เอามาใส่ทุกอย่างในภายในผมเบิกหมด
แต่ที่ทำเครื่องแล้วอ่ะพี่ก็ต้องจูนดิ
ถูกต้อง อี ซี ยู เป็นเรื่องมหากาพย์อีกสมัยก่อนใช้ F-Con เหมือนทั่วไปนี่แหละแล้วมันมีไอเดียผมอย่างหนึ่งคือโอเค F-Con ผมมีปัญหาแล้วมันเอ๋อมันรวนก็มีคนถามว่าเฮ้ยปิงจะใช้กล่องยี่ห้ออื่นไหมก็บอกพี่ถ้าเกิดใส่ใช้กล่องยี่ห้ออื่นอ่ะมันก็พ่วงกล่องเดิมไม่ใช่เหรอมันก็มันก็เหมือนกันเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็มานั่งคิดว่ามันมีกล่อง อี ซี ยู รุ่นหนึ่งที่เรียกว่า Link Plug-in Plug-in คือ เราเห็นกล่อง อี ซี ยู ทั่วไปคือเป็นกล่องสีเงินเงินโง่ๆเปิดฝามาก็จะเจอแผ่นปริ้นอยู่อันหนึ่งเขียวเขียวดำๆแล้วแต่ยี่ห้อ plug-in หมายความว่าไม่มีกล่องเดิมอยู่แล้ว สมมุติว่ากล่องเป็นสีเงิน เปิดฝาเอาฝาออก เอาแผ่นปริ้นเดิมออกเลย ทิ้งไปเลย เอาแผ่นปริ้นอันใหม่เขาทำมาเป็นแผ่นปริ้นเลย ใส่ปุ๊บปิดฝาปุ๊บไม่มีใครรู้ว่าคือกล่องแต่ง แล้วก็เสียบปลั๊กได้เป็น harness เดิม ถามว่าทำไมตอนนั้นถึงอยากได้ คือผมไม่นั่งคิดว่ากล่องมันไม่ได้เสียหรอก แต่ผมก็ยังคิดอยู่มุมหนึ่งว่า อาร์ สามสิบสอง เกิดเมื่อปี เก้าสิบ มี ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ผมเชื่อว่าชิปบางอย่าง หรืออิเล็กทรอนิกส์บางอย่างที่อายุมันมากขึ้นแล้ว มันก็คงไม่เหมาะหรือเปล่า หรือมันคงเก่าแล้ว ประมวลผลช้าไหม ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ยกออกทั้งยวง แล้วเอา plug-in ใส่ตั้มเข้าไป แล้วก็ปิดฝา เป็นระบบกล่องใหม่หมดเลย ไม่มียุ่งกับกล่องเดิมเลย แต่ก็จะมีปัญหามหากาพย์อีก มันคุยกันไม่รู้เรื่องครับ ตอนแรกเราไม่รู้ ก็นั่นแหละ สาม ปีที่ผ่านมาที่ทำมาลำบากลำบากอ่ะ คือรถขับไม่เอาอ่าวเลย กล่องเทพนะ กล่องใบหนึ่งก็ต้องเจ็ดแปดหมื่นนะ แต่ขับไม่ได้เรื่องนู่นนี่ขับแล้วดับบ้างขับแล้วหอบบ้างอะไรเงี้ย จนสุดท้ายมาเจอคำตอบ เราไม่รู้อะไรเลยนะ เราโง่ๆเลย เราไป search ใน Google เล่นๆแล้วเขียนว่าเขาเขียนว่า Link อี ซี ยู Plug in Kit มีคำว่า kit K I T kit แล้วกดเข้าไปดู kit อะไรวะ พอเข้าไปดูเนี่ย อ๋อ เซ็นเซอร์น้ำ เซ็นเซอร์อากาศ เซ็นเซอร์ทุกสิ่งอย่างต้องมาพร้อมกล่อง ตอนแรกผมก็งงตอนจูน dyno เนี่ย อุณหภูมิอากาศผม เจ็ดสิบ ผมก็อินเตอร์ห่วยเหรอ อินเตอร์ไม่ดีหรือเปล่า ทำไมอุณหภูมิแม่งร้อนจังวะอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วพอผมเนี่ยไปไล่ซื้อต้องเก็บเซ็นเซอร์ทุกตัวเลยครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ที่เป็น ไอ เอ ที อากาศเข้า มีเซ็นเซอร์น้ำที่เข้ากล่อง อี ซี ยู ทุกอย่างเปลี่ยนหมดให้ลิงก์อ่านได้ แต่เซ็นเซอร์ตัวหนึ่ง แปดพัน หมื่นสาม หมื่นสอง ซื้อทุกตัวเพื่อให้กล่องอ่านได้ พอเซ็นเซอร์มันอ่านได้ครบ รถคันนี้สามารถสั่งได้เลยว่าอ่าสมมติอุณหภูมิไหลเปิดนู่นเปิดนี่เปิดพัดลมเปิดอะไรนั่นเรื่องแรกเรื่องธรรมดา อันที่สองคือผมสั่งตัดน้ำมันได้ หมายความว่าแรงดันน้ำมันตกกว่าจำนวนเท่าไหร่ห้ามวิ่งเกินรอบที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยได้หมดทุกอย่างแรงดันน้ำมันเครื่องตกก็เข้า safe mode ลิ้นหน้าเป็น Rocket Dancer เป็นของญี่ปุ่น ตูดเป็ดหลังที่ต่อจากหางมาก็คือ Rocket Dancer เหมือนกัน ส่วนไอ้ที่บอกว่าต่อหางคือหมายว่าเป็นตูดเป็ดขึ้นมานะ ถ้าเป็นฐานต่อหางเนี่ยฐานต่อหางหลังจะเป็นของ Crazy Hornet ซึ่งเลิกผลิตไปแล้วที่บอกว่าไม่มีผลิตแล้วเป็นโรงงานเล็กๆอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นหลักๆรอบคันอ่ะคือ Nismo Nismo แท้คืออะไรที่มันเป็นยางก็ยังคงเป็นยางอยู่เหมือนเดิม Nismo สมัยก่อนจะเป็นยางเดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้ทำเป็นไฟเบอร์แล้วข้อเสียคือทำสีมามันแตกหมดแล้วครับพอเป็นยางอะมันให้ตัวได้พอใช้สักพักหนึ่งพอมันให้ตัวได้สีก็จะเริ่มเริ่มแตกแต่ถามว่าโอเคไหมโอเคผมชอบ original ที่เป็นยาง สมัยก่อนผมก็ใส่ท่ออยู่ยี่ห้อหนึ่งเอาเป็นว่ามันวิ่งดีแหละ แต่มันดังมากเสร็จปุ๊บโจทย์ของผมคือว่าทำยังไงให้ท่อเสียงเงียบที่สุดแล้วยังวิ่งได้เท่าเดิม ผมโดนท่อไปประมาณ สี่ห้า ชุดจนสุดท้ายอ่ะก็ได้เป็นท่อของ ไมท่อนี้ก็น่าจะเป็นอันเดียวในไทยเหมือนกันไม่มีละเขาเรียกว่า ไม วี เอ็กซ์ Silent Titanium ไม่ขอสั่งเขาผลิตเหมือนกัน ก็คือเสียงเงียบเหมือนใกล้เคียงรถบ้านมาก แต่วิ่งเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือเป็นท่ออันเดียวเหมือนกันไม่มีละ
สรุป
ราคาเหรอ ทั้งหมดรับทุกชิ้นนะ แปดเก้าล้านบาทต้องมี เพราะห้องเครื่องอย่างเดียวน่าจะสองล้านกว่าบาทแล้วแล้วพวกผมเปลี่ยนคืออะไรอะยางขอบกระจกขอบกระจกผมไล่เปลี่ยนหมด ผมเปลี่ยนยางขอบกระจกสองรอบคอนโซลเบิกทุกอย่างเบิกภายในทำอะไรอย่างเงี้ยเคยดีดจนถึงประมาณเจ็ดล้านแล้วเลิกตอนระเบิดอะเครื่องห้าแสน ลูกก้านข้อเป็นข้อเดิม balance ใหม่ แค่นั้นเป็น up ไปสองพันเจ็ดยังไม่แพงมากครับ ตอนนั้นก็อีกนิดหน่อยก็ก็นั่นละรวมๆก็ประมาณ แปดเก้า ล้าน ตอนนี้มีคนใหญ่สิบสี่ครับเอาเลยเดี๋ยวนี้แต่ก็ยังไม่ขายครับ <laughs> อยากได้ในโจทย์เท่านี้ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะครับ performance เหมือนกันขับดีเหมือนกันอย่าติดแบรนด์ผมเนี่ยที่มันแพงเนี่ยคือติดแบรนด์สายถงสายถักทุกสิ่งอย่างใช้ไทยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้แพงเราเราทะลึ่งอยากใช้เอิร์นทั้งคันเป็นแสน ไม่จำเป็น ลูกก้านข้อบางทีก็ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยต้อง เอช เค เบิกใหม่นู่นนี่นั่นทุกอย่างเครื่องจะดีไม่ดีอยู่ที่คนประกอบไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบคุณต้องใหม่ทุกอย่างไม่จำเป็นครับคนประกอบสำคัญสุดว่าประกอบให้คุณแล้วดีแค่ไหนเครื่องตัวนี้กว่าจะประกอบมาได้เนี่ยมันละเอียดมากเขามีขั้นตอนเยอะมาก เขาให้ผมซื้อชาร์ปสามชุดเบอร์เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันผมไปหาพี่แม็กเทคพี่ครับซื้อชาร์ปรุ่นนี้นี้เขาแกก็ขายมาพี่แจ๊คแกก็แบบ ปิงไปซื้อมาใหม่อีกชุดหนึ่ง ผมก็ ครับแล้วก็ไปซื้อมาใหม่อีกชุดหนึ่ง เข้าไปแกก็หายเข้าไปประมาณห้านาทีเดินออกมาไปเอามาอีกชุด คราวนี้งงแล้ว คราวนี้อยากรู้แล้วบอกพี่ครับ พี่เอามาทำไมคือผมไม่ได้เก่งเรื่องเครื่องผมไม่รู้หรอกว่าเขาบอกตัวเลขอะไรมาผมจำไม่ได้แต่ให้ผมอธิบายคร่าวๆคือหมายความว่าชาร์ปสามตัวนี้เหมือนกันเลยสมมติว่ามีหนึ่งถึงสิบสมมติว่าอยากได้ห้าแล้วกันตอนนี้มันอาจจะเจ็ดอยู่อะแต่พี่อยากได้ห้าปิงอ้าวแล้วพี่ทำไงอะพี่ก็ซื้อชาร์ปมาลองบอกอ้าวพี่ชาร์ปมันเหมือนกันแล้วพี่จะได้ห้าได้ยังไงสมมตินะตัวเลขอะ เขาบอกปิงคุณภาพของการเคลือบชาร์ปไม่เท่ากัน แค่นี้พี่ก็จะเอาพี่จะลองไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะใส่ได้แล้วบอกอ้าวที่เหลือไม่เป็นไรพี่ก็ใส่เครื่องคนอื่นก็ได้คนอื่นอาจจะแบบต้องการสามก็ใส่อ้าวพอดีใช้ไม่ใช้ซื้อใหม่แล้วบอกเพิ่งเคยเห็นขอแค่เนี้ยแล้วได้จริงๆเขาเอาเกรดมาวัดจริงๆเขาก็วัดให้ดูนี่ไงได้ไหม ครับ <laughs> สมมุติได้สกายมาคันหนึ่งเหรอขับไปเลย ไม่ต้องทำอะไรขับไปดูว่าคุณต้องการทำอะไรแล้ววางแผนดีๆเช่นเราอยากแบบเฮ้ยเห็นยางขอบยางไม่สวยอ่ะกระจกหูช้างไม่สวยอ่ะกระจกหูช้างเนี่ยมันมาพร้อมยางนะ มันไม่ได้ขายยางเปล่าๆนะซื้อต้องซื้อทั้งบานนะอะไรเงี้ยสมมติเราเห็นไม่สวยอ่ะแต่เราไม่ดูเลยว่าขับไปเนี่ยสมมติรถทำสีเสร็จเอาง่ายๆเลย รถทำสีจากอู่มาสวยมากเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้ววันหนึ่งสมมติว่าวันนั้นเขาสวยจริงๆคือเขาเขาทำสีโปไม่แห้งแห้งไม่สนิทแล้วพ่นสีจริงทับ ใช้ตากดงตากแดดสักหกเดือนอย่างเงี้ย แล้วสีแตก ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับ หรือยางของกระจกออกทั้งหมดอยากให้สวยทิ้งโดนมาแล้ว ขับไปเลยขับยังไงก็ได้ขับไปกินข้าวขับไปเที่ยวขับไปอะไรจนแบบมันรู้สึกว่าโอเค ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราต้องการอะไรสะสมของไป แล้วเปลี่ยนทีเดียวจะไม่โดนหลายรอบ เครื่องจริงๆอ่ะบอกเหมือนที่บอกตั้งแต่แรกว่าไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ขนาดนี้งบประมาณเนี่ยสี่ห้าแสนก็แรงแล้วเทอร์โบอ่ะไม่จำเป็นหรอกว่าคุณต้องเบิกใหม่ทุกสิ่งอย่างคุณไม่จำเป็นต้องเบิกใหม่ของสภาพดีมีขายเยอะแยะขยันหาไหมค่อยๆหาไปมีรุ่นพงรุ่นพี่ปรึกษาไปหรือสมัยก่อนเนี่ยผมได้ของจากรุ่นพี่เยอะคือเราไม่รู้หรอกความรู้ไม่มีแต่รุ่นพี่บางคนเขาเก็บของสภาพดีไว้ไม่ได้ใช้ก็แบ่งกันไป อย่ารีบคุณต้องมีเพื่อนครับ คุณเล่นคนเดียวไม่มีทางเป็นไปได้ไม่มีสังคมรถไหนเล่นคนเดียวแล้ว แล้วมันจะได้ดีทุกอย่างอ่ะทุกคนเก่งหมดแหละ ทุกคนเก่งหมดบางคนอาจจะเก็บของนี้เยอะบางคนอาจจะเก็บของนู้นเยอะคุณรู้จักเขาเขาก็ แบ่งให้คุณได้ คนเดียวไม่มีทางหาได้ครับมันเป็นรถเมื่อหลายสิบปีที่แล้วคนเก็บหมดแล้วแต่เขาจะแบ่งให้คุณหรือเปล่ากันนั่นเอง เหมือนผมให้คนอื่นไปเยอะ มีอะไรไม่ใช้ให้เลย ไม่ได้ขายด้วย ให้ ของสี่ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นเอาไปดิ ไม่ใช่รวยแต่หนึ่ง มันก็เจอหน้ากันทุกวัน ก็อยู่ในรถมึงเราก็ เห็นแล้วก็เราก็ happy อ่ะ แค่นั้นเองครับ จริงๆอ่ะ Skyline Club Thailand เข้าไปได้เลยครับใน Facebook นะ Skyline Club Thailand เข้าไปได้เลยแต่ว่าถ้าบางคนชอบเน้นที่สามสิบสอง นะครับก็จะมี Skyline อาร์ สามสิบสอง Club Thailand ก็จะมีแอดมินอยู่ประมาณ สามสี่ คนมีผมแล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่แค่ สองสาม คนอะไรอย่างเงี้ยครับถามได้เลย แข่งกันตอบ เอาเป็นว่าแข่งกันตอบช่วยกันตอบหมด นะครับไม่หวงไม่หวงข้อมูลไม่หวงความรู้ไม่หวงอะไรเคยผ่านกันมาหมดแล้วไม่อยากให้เจ็บกันมากกว่านี้อะไรเงี้ยให้เล่นให้ถูกทางอะไรเงี้ยมากกว่า